เรียบร้อย ขอบคุณ จ้าที่เป็นกำลังใจให้หนู ขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้แล้วจ้ะ ไปมุงหลังคาให้แล้ว มุงหลังคางามๆให้หนึ่งแผ่น เป็นกำลังใจให้จ้า เป็นกำลังใจให้กันเสมอแหละค่ะเนาะ เพราะเราไปคนเดียวไม่ได้ เราต้องเป็นกำลังใจให้กันเนาะ หัวใจบวกบวกนะ หัวใจบวกบวก หัวใจโอบกอด หัวใจบวกบวก หัวใจโอบกอด เฮงๆปังๆกันทุกๆท่านเลยนะคะ พี่แพรวาเป็นไงบ้างวันนี้ ขายน้ำก้อนได้เยอะไหม <laughs> ขายน้ำก้อนได้เยอะไหมวันนี้ ขายน้ำก้อนได้หลายบอเนาะจ้ะ ขายดีจ้า <laughs> สูตรใครก็สูตรใครเนาะ แสดงว่าทำอร่อยใช่ไหมคะ แสดงว่าทำอร่อยเนาะ อยากกินจังเลย อยากกินโอเลี้ยง อยากกินโอเลี้ยงนะ พี่นงชอบกินโอเลี้ยง กินโอเลี้ยง ทำเอาพี่นง <laughs> ทำเอาเหรอ อยากกิน พี่นงถามว่าน้ำก้อนคืออะไร <laughs> น้ำก้อนวันนี้ น้ำก้อนที่นู่นแพงไหม ที่นี่เขาขายถุงละ ถุงเป็นกระสอบอะนะ ตอนนี้น่าจะ 35 บาทนะ ที่เขาซื้อยกถุงมาขายนะ ซื้อยกถุงมา คุณสมพรบอกว่าแม่พี่แพรวาเป็นคนขยันครับ ใช่ ขยันมาก เป็นคนที่ขยันมากเลย ค่อยๆทำมาหากินไปเนาะ +1นะคะ คุณสมพร นาโควงเนาะ วันนี้ขายหมด 4 สอบป๊าด ขายหมด 4 กระสอบ อีกหน่อยหน้าร้อนคงจะขายดีเนาะ หน้าสงกรานต์อะไรเนี่ยเนาะ คงจะขายดี กินดีด้วยเนาะ พอได้กิน ถ้าแม่พี่แพรวาไม่เลี้ยงงัวนะ จะสบายเลย มุ่งหน้าขายของอย่างเดียว ว่างก็ไปเลี้ยงงัว <laughs> คนขยัน เมื่อเย็นนี้พี่นงก็คุณสมพร เมื่อเย็นนี้พี่นงก็ไปเอางัวเข้าคอกช่วยอยู่นะ โทรศัพท์ก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา โอ้ยฉันละเวียนหัว ไหนจะไปแกะเชือกงัว ไหนจะเอา นั่นแหละ ดูชุลมุนวุ่นวายดีเหมือนกัน บ้านพี่แพรวา คนเก่งคนขยันของเราเนาะ <laughs> ไม่มีใครเลี้ยง ไม่มีใครเลี้ยงเนาะ ถ้าปลดล็อกตรงนี้ได้จะสบายเลย ขายของอย่างเดียว เอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้เยอะแยะเลยเนาะ วันดีดีและวันดี วันดีคืนดีงัวก็ ไปกินก้าคนอื่นข้างบ้าน <laughs> จริงๆนะคุณสมพร วันดีคืนดีงัวก็ไปกินข้าวเขา <laughs> คนข้างบ้านเนาะสวัสดีน้องรวยตังจ้าน้องรวยตังมาแล้ว รวยตังบ้านสอง น้องรวยตังนี่แหละทำขึ้นมาใหม่เลย รวยตังพาเพลินนะบวกหนึ่งไปแล้วจ้ะ บวกหนึ่งไปแล้วนะน้องรวยตัง รวยตังพาเพลินนะน้องรวยตัง อันนี้เป็นบ้านรองนะ บ้านรองของน้องรวยตังจ้า ขอบคุณมากๆนะ